มีสะบัดมีสะบัดมีสะบัดไอ้เหี้ย ไม่ได้ยินไม่ได้ยินพวกกูเลยสิไอ้เหี้ยแต่ไลฟ์นี้ดังไปทั่วโลกแล้วมึง นั่งจ้องนั่งจ้องอ้าวทาครีมนี่ทางเงียบๆอยู่นะ เอาทำหน้าขึงขังมีเหี้ย
มึงนี่เนาะ
เฮ้ยมีสะบัดมีสะบัดมีสะบัดไอ้เหี้ย
เอาเอียงคอทำไมวะทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินพวกกูเลยสิไอ้เหี้ยแต่ไลฟ์นี้ดังไปทั่วโลกแล้วมึง
ทำอะไรวะ อ๋อทาครีม
นี่มีมีสารยายด้วย
ผมนั่งจ้องนั่งจ้องอ้าวทาครีม
โอ้โอ้แปะแปะเหี้ยทางเงียบๆอยู่นะ
ในครีมของอะไร
ได้เกมของ โอเล่อาจารย์
โอลี่ มาเพื่อนทีนเปิดกล้องเดี๋ยวนี้
นี่มีมีสารยายด้วย
อ่ะหายไปไหนล่ะ อู้สุดยอดจริงๆทุกคนเรารักพวกท่าน
เออเรียงกันเลยไอ้สัตว์ เรียงกันเป็นตับเลยเหี้ย
เออนี่ไงเรียงกันเป็นหน้ากระดานไง แล้วพวกมึงก็ยืนอยู่ข้างหลังปล่อยให้พวกพวกกูขำไปแล้วเข้าแถวเราโด สี่ห้าสิบแปด
เรียงกันเป็นหน้ากระดานเลยคิว
ใช่เพื่อนแล้วแต่มึงเลยแต่กูจะจัดแบบนี้เพราะมันห้าคนไง คือถ้าคือถ้ามันอ้วนใช่ไหมมันมันจะไปปิดอย่างอื่นนะเอาแล้วใครออกไปไหนอีกแล้ว
เอ้า
โอ้ยทีเนย
กูต้องจัดใหม่อีก
เฮ้ยแต่ไม่ใหม่นะมันมันพอดีนี่ใช่ไหม
มันพอดีมันพอดี เรียงหน้ากระดานมันก็บัง
ทำไม พอกูพอกูเปลี่ยนไปใช้กล้องของ iPad กูดันไม่ได้ยินเสียงพวกมึงเลยวะ
มึงปิด
อ้าว
คุณไปปิด
ไมค์ที
ไม่ดี
ไมค์ปิดหูฟัง iPad อยู่ไง
มึงปิดมึงปิดไมค์มึงฟังอยู่
ปิดไมค์ปิดหูฟัง iPad เหรอแล้วมันไปปรับตรงไหนอะทีเนี้ย
ปรับเหมือนใน Discord ในคอมเลยเพื่อน
อ้าวเหี้ยคุณไปปิด ไม่คุณคุณคุณเข้ามาในก่อนคุณเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน คุณคุณเอาที่สอดเข้ามาก่อน
เข้ามาทีก็ไม่ได้ยินดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองทำดู
เรือแบบเรือแบบมีน้ำใช่ไหมไอ้เหี้ย
ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งกินโอวัลตินไปเมื่อกี้
มันจะแสบๆหน่อยใช่ไหม
ไม่แสบนะ ไม่ค่อยเป็นเออเปรี้ยว
อ่าโอเคแบบนี้แบบนี้
เอ อ
ยินไหม
เป็นสิ่งละเห็นเห็นจ้า
โอเค
เดดีจ้า
ไวไฟเข้าเกมแล้ววะเข้าเกมก่อน
อืม
ทีนี้ถ้า
โอ้ยช่างแม่งตอนแรกจะใส่ชื่อช่างแม่งไม่ใส่ละ
ไมค์นี้
ต้องหาอ๋อนี่ไง เดี๋ยวกูเปิดไฟเพิ่มให้เพื่อน
เอ๊ะถิ่นมึงกูมึงทำอะไรของมึงอะ
อะไรนะ
เอ้ยกูยังโหลดแพนิคอไม่เสร็จเลยเพื่อน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ไหนวะเพนิคอลวะ เป็นคออันนี้คืออยู่ในล็อบบี้กันเหรอหรืออะไร
จังเลย
ไม่บอลมึงชัดดีว่ะบอล
อะไรชัดวะ
อ้าวแล้วปิดไฟทำเหี้ย
เฮ้ยต้องปิดเลยเหรอ
นี่ไงกูเปิดไฟตรงนี้ให้
มึงเปิดไฟยังไงอะ
ก็ไฟ
แล้ว
ไฟนั่นแหละไฟบนจอไง จะสว่างไหมวะ
ให้มันจอทำไงวะให้มันสว่างขนาดนั้นวะ
ผมแล้วผมแล้วจอยได้ยังจอยได้ไหม
ไม่แสบตา
เสียบดิ
จอยเลยจอยเลย
กูต้องอดทนไง
เดี๋ยวกูสร้างห้องเดี๋ยวกูสร้างห้องเดี๋ยวกูสร้างห้องไป
เออโอ้ย
กูปรับสีขาวดีว่าจะไม่เสีย
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปรอคุยในเกมแล้วกัน
ได้ อ่ะผมเข้าผมสร้างห้องแล้วนะ
เออบอลบอลบอลสีนั่นแหละบอลบอลว่า
ใช่เหรอ สีขาว เออสีเมื่อกี้ดีกว่า
บอลมึงดูของกูดิ
อืม เสียบตาชิบหาย เอาลงนิดนึงได้ไหม
เฮ้ย
นี่ประมาณนี้
แป๊บนึง
ปิดไมค์ใน iPad เอ้ยทุยปิดไมค์ใน Discord ได้ไหมทีนี้
ครับ เดี๋ยวเราเราเข้าเกมก่อนก็ได้
แต่เสียงมันสะท้อนนะ
ไลฟ์สด
ไปเอาไฟมาแล้ว
เดี๋ยวจ้า
โอ้ใครเอาไฟมาด้วยไฟมันปิดไฟเล่นไฟ
กูไปเอาไฟมา
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
มันปวดตาเยี่ยมกูแสบตาไฟไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าขโมยน้องมา
ขโมยน้องมาด้วย
ไฟเอาน้องมึงเอาไปซ้อมเต้นใช่ไหม
เออแต่งหน้าหรือเปล่าวะตัวเนี้ยไม่แน่ใจ
เออแต่งหน้าแต่งหน้า
นี่
งาน
แล้วทำไงอ่ะ อ๋อ
<laughs> มึงก็ไปถามคนขโมยมาสิคนที่โดนขโมย มันแค่เสียบ ยู เอส บี เปล่าเออนั่นไงติดแล้วใช่ไหม
แล้วกูกูก็เอาบังจอตัวเอง
ถอดแว่นไทยถอดแว่น ถอดแว่นถอดแว่น
อ๋อทำไม
อะไรที่ละ
มันมันสะท้อน
ไม่ใส่หรอกกูมางั้นแหละ
ว่าไงครับ
เนี่ย
แป๊บนะ
มันไม่มีที่ใส่อ่ะไอคิวมันไม่มีที่ตั้งอ่ะ
อ๋อไม่มีที่ตั้ง
อะไรนะ
พิงไว้ดิไม่ไม่มีที่พิงไหม
โอเค
ไม่มีของกูคือโน้ตบุ๊กและห่างจากที่วางสุดก็เลยพิงบ่ได้ มายังมายัง
แป๊บนึงนะกำลังเข้าเกม
แล้วเราก็อยู่กับใครเนี่ยโอ้ยเหี้ยใครเนี่ย
ทีมไอ้นวลมึง
กูหรือเปล่า
ขโมยน้องมาแล้วเดี๋ยว
ไอ้ทีมันเปลี่ยนมุมวะแป๊บนึงนะ
วันเล่นรอบหน้าเดี๋ยวกูหาที่ตั้งไฟตัวเองก่อน
ได้จ้า
มึงแปะไว้ตรงไผ่มึงเอาสกอตเทปมาแปะไว้ตรงจอมึงอะ
<laughs> มึงก็หาให้กูทำมันมีที่ใส่อยู่หรอกวะกูว่า
หน้ากูมืดไปหน่อยเพื่อน
ร้อนร้อน
ไม่ได้บอล
จะเป็นลมหรือเปล่า
เอาเอาที่เอาที่เอาที่สะดวก
เอาอย่างนี้ได้ปะหน้ากู
ได้จ้ะได้จ้ะ
แล้วหน้ากูได้ปะ
หน้ากูเหลืองมาก
เดี๋ยวกูขอถาม กูขอถามบอล
เออ
ทุกคนดูกล้องบอล
เดี๋ยว
เอ่อถ้ามึงจำได้นะกูขอถามว่ามันคือเสื้อตัวเดิมกับเมื่อวานใช่ไหม
ใช่
อ้าว เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
อ้าวคุณไม่เปลี่ยนเสื้อเหรอ
กูใส่สองวันสามวันครั้งหนึ่ง
อ๋อถ้าเป็นชุดนอนใช่ไหม
สามเลยเหรอสองก็พอแล้วมั้ง
มันเป็นชุดนอนอะนะมันเป็นชุดนอนอะเนาะ
ชุดนอนใช่ใช่ ไม่ได้ใส่ออกไปไหนถ้าใส่ออกไปข้างนอกไปกูก็เปลี่ยน
เฮ้ย ครับผม
จะใส่ออกไปข้างนอกก็ตัวเดิมอย่างนี้
เฮ้ยทำไมเกมซ้ายล่างกูมันถึงทำไมเกมซ้ายล่างกูมันถึงมีรูปกล้องพวกมึงได้อะ
ใส่ก็ตัวเดิม
มึงมึงเปิดมึงปิด overlay ของ Discord เพื่อน มึงต้องปิด overlay ของ
อ๋อ
Discord
ไม่เป็นไรกูนี่ก็ได้มา
อ่ะมายัง
เชิญหน่อยครับเชิญหน่อย
ยังนะ
เดียมึงอย่าลืมปิดนะนะเว้ย
เป็นไร
เปิดเปลี่ยนเป็นเอ่อ Windows Borderless อ่ะ
มันทำไมอ่ะ
มันจะทำ
ทำไมกูได้ยินเสียงสะท้อนวะ
มันจะทำให้มันจะทำให้ไอ้รูปที่เราแชร์ใน ที่เราที่เราทำในโอ
เออมันเป็นเสียงสะท้อนจากไหน
บีเอส อะมันจะไม่มันรูปมันจะไม่ขึ้น
มาติดติดติดไปใน
กูมีสองจอเพื่อนไม่ต้องห่วง
ใช่
อ๋อได้ขอไปไม่ไม่ทีน
ในเกมเหรอ
ไม่ไม่ทีนกูกูเปิดไลฟ์ค้างปิดละ
ไหนมึงเชิญหน่อยดิ
มึงจอยมันเลยได้ไหมวะไม่รู้นะ
กูเชิญเลยเพื่อน
เฮ้ยมันปิด overlay ยังไงนะบอล
ไปที่ Discord ตั้งค่าแล้วก็ Overlay
ไปที่ Discord ตั้งค่า แล้วก็ overlay เหรอไหน overlay วะ
อืม มันจะมีเขียนว่า Overlay
ฮะ
อยู่ไหนวะ
แบบ ไม่ใช่ Ultimate R อ้าวกดแล้วไม่ติดวะเมื่อก่อนเป็น Ultimate R ป่าวะ จำไม่ได้ เอ่อ
อ๋อ Overlay กูไปไหนวะ
ถามกู ChatGPT บอลมาหนึ่ง NVIDIA App ปิด Overlay กด
โอเค
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ NVIDIA อี คิว
อ้าวไม่ถึงอะไร
หมายถึงว่า
Ultimate Z
ไม่ใช่หมายถึงว่า A A O B O B Discord Discord Discord
โอ บี เอส อ๋อ Discord
มึงเห็นยังเดียม
เห็นแล้วเพื่อน
อยู่ตรงไหนวะ
กู search เอา
เออว่ะ search ก็ได้ดีกว่า
บอล stream กูเสียงมันโอเคปะไปดูให้หน่อยดิ
เสียมือเหรอ
เออ เชิญเข้าไปหน่อยดิ
เฮียไปหนึ่งนะ
บอล stream กูเสียงเกมไงวะเสียงเกมมันโคตรดังเลย
เสียงมันโอเคปะ
เออ เชิญเข้าไปหน่อยดิ
นี่ครับ
เขาเสียงเกมไงเสียงเกมมันโคตรดังเลย
จอด
เห็นแล้วเพื่อน แค่นี้
หมายถึงว่า ไม่ใช่หมายถึงว่าเกมนี้
เดี๋ยวกูรอบหนึ่งแป๊บนึง
เสียงกูเบาจังวะ
ปัญหาอะไรวะ
พี่เอ็มเสียงทำไมเสียงคนอื่นเบาจังเลยว่า
ฮัลโหลวัน
อ๋อเสียงเบาเหรอเอากูเปิดเบาให้
ช่วยกูด้วย
อะไรอ่ะ
ไปหนึ่งนะ
อะไรอีกเพื่อน
ขอหนึ่งนาที ทำไมกูปิดทำไมกูปิดไอ้ Windows อันนี้แล้วมันกล้องไม่หายวะ เห็นไหม
ไหน
ดูนะดูนะอันนี้อันนี้กูกูเปิดกล้องใช่ไหมกูเปิดที่เราเรียงหน้าหน้ากันห้าคนใช่ไหม
ไหนวะ
เห็นไหมกูกูไลฟ์สดอยู่
ทำไมกูไม่เห็นไลฟ์สดมึงเนี่ย
อ้าวกูดิที่คอร์ดนะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเห็นไหมห้าคนใช่ไหม
เออ
แล้วพอพอพอไปกดพอกูไปกดหน้าต่างพอพับปุ๊บ
ลงไป
เออมึงอย่าพับมึงอย่าพับคิวมึงมึงต้องมึงต้อง
แม่งหาย
มึงต้องอย่าพับจอเว้ย
ก็ค้างไว้เงี้ยเหรอ ก็ค้างไว้เงี้ยเหรอ
เออต้องค้างไว้อย่างนี้แต่ว่ามึงต้องเอาไปไว้ที่อื่น
โอ้ยไหนวะมึงเอาไปไหนกัน
มึงก็กดตรงเกมเลยดิกดข้างในเกมเลยดิข้างใต้
กูยังไม่ได้กดเริ่ม stream เลย
กดเริ่ม stream ก็กดเริ่ม stream ไปเลย
พอกดเริ่ม stream กูเริ่ม stream มันก็จะกูก็กดไม่ได้นี่ไงเนี่ยกูกดตัวนี้ไม่ได้คิดเอา
กดได้กดได้ไม่ไม่มึงก็มึงมึงไม่ต้องพับอะคิว เออมึงก็กดมึงก็กดตรงเออเออตรงแอปเลยอะแอปที่มึงจะไปต่อเลยอะ
เหรอ อ๋ออ๋อโอเคโอเค อ่ะลองลองก็ได้ โอเค บี พี ห้า
Discord Discord
มา เอาด่านแรกก่อนเนาะ
ปิดไลฟ์ก่อนปิดไลฟ์ก่อน <laughs> ไม่โอเวอร์เลยกูฟัง
แรกเลยเหรอ
คืออะไร
มึงไลฟ์จะมึงไลฟ์มึงไลฟ์อันนี้อยู่
เราจะกลับไปเล่นด่านแรกกันเหรอ
มึงไม่ต้องพับอะคิว
ไลฟ์ Discord อยู่
เออว่ะ
เออมึงก็กดมึงก็กดตรงเออเออตรงแอปเลยอะแอปที่มึงจะไปต่อเลยอะ
ชีวิต เหรอ อ๋ออ๋อโอเคโอเค อ่ะลองลองก็ได้ โอเค
โอเคหนึ่งสองสามสี่ วันพูดดิ
ว่าได้ยินไหมได้ยินไหม
โอเค
อ่ะเปลี่ยนไปที่คอร์ดนะจ๊ะ
มาแล้วเหรอ